ค่ะสวัสดีค่ะ Welcome to สมุย เราอยู่สมุยกันนะคะ นี่ชื่อชมพูเนี่ย คนนี้ชื่อเติ้ลคนที่ถ่ายชื่อเติ้ลทักทายกล้องหน่อย
ทักทาย
ไปเถอะ สวยอย่าดูน้ำสวยเปล่า
อ๋อ มองไม่เห็นวะ
มันย้อนแสงไง
เออด้านนี้ได้แล้ว
สวยไหมอ่ะ ผู้เซ็กซี่ผู้ใส่บิกินี่ ดูผู้ใส่ ลืมข้าวแมวพุ่ง สวีทกันค่ะช่วงนี้ มาฮันนีมูนซ้อมฮันนีมูนไว้ นี่ไงบ้านที่บอกว่าสวยมาก บ้านริมหาด
เอาไม่ใช่ร่างเนี้ย
ไม่ <laughs> แต่นี่ล้างเปล่าบ้านริมหาดเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ร่างโน้น
ดูชมพู่ดีกว่าชมพู่สวยเด้ วันนี้แอปเอาเสื้อใหญ่มาใส่ว่าจะใส่บิกินี่ลงมาเดินเติ้ลมันจะด่าเอามันหวง งาน <laughs> พอแล้วมั้งมาถ่ายรูปเดี๋ยวดีกว่าเปลืองแบต
หายเต้นมาดิ
ฮัลโหล